การหิน กรอบครับ สวัสดีครับพี่น้องวัดสุขุทุกคนครับผมเนี่ยพบกับบ่าวหน้าพากินมาเสียครับพี่น้องบ่าวหน้าพาพี่น้องกินซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องแซ่บๆนี่ได้ ปลาคอทอดปลาน้ำพี่น้องปลาแห้งทอดปลาช่อนแดดเดียวทอดหอมๆมันเหลืองมากินแกล้มพี่น้องกับได้ย่าง เนื้อ ผักกาดพี่น้องผักแก้ม ผักกาดผักชีผักแตง ขาดบ่ได้คือบักกัน บักเขือคือคืนพี่น้องซอยซะนำข้าวเหนียวห่อนๆได้เก่าพี่น้องมา เสียบๆน้ำบ่าวบ้านนาอาหารอีสานบ้านนาเฮาพี่น้องซุปหน่อไม้ส้มของแซ่บเลยเนี่ย เสียมกันโอ้ยซอยซะแนวเลยบักเขือคืนเนี่ย อืม อืม การหิน อืม แนวแซ่บแบบบ้านเฮาพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้ม อืม กินกับปลาทอด อืม กรอบครับ อืม ยุบคำใหญ่เลยพี่น้องหน่อไม้ส้มเนี่ย ข้าวเหนียวใส่ไหมไหม อืม ซื้อแล้ว คันได้กินเมนูแนวนี้พี่น้อง ที่ฮอดบ้านเลย ซุปหน่อไม้ส้ม งามๆใหม่ๆใส่ป่นกบหน่อยนะพี่น้องเนาะ ตำใส่เบิดดูแห้งสิเลิศ หอม ปลาแดดเดียว เป็นปลาย่างพี่น้อง ย่างรมควันสิหอม อืม แนวมักอีกหนึ่งเมนูแล้วเนี่ย อืม ผักกะแยงหน่อยมาหน่อยพี่น้อง กินก็ตำมันไม่สุก แบบมันบ้านมัน บ้านหน้าเลย <laughs> อืม อืม หน่อไม้ส้มต้มพี่น้อง ล้างล้างคั้นออกจากน้ำสองน้ำ เอามาต้มจั่งมาซุปมันจั่งบ่เปรี้ยวแรง อื้อ เขือเหลืองเขือเปราะเขือขึ้น เอาในมันออกพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆยังแซ่บ ของแซ่บแบบบ้านเรา สุดยอดพี่น้อง กินหยังก็แซ่บ แต่คืออยากเฮ็ดกินแล้วแซ่บโลด แนวกินมาแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ของแซ่บแบบบ้านบ้านเรา อืม ปลาแห้งหอมหอม แซ่บคักพี่น้องสุดยอดเลย เอาจัดเป็นเมนูแซ่บๆพี่น้องเมนูอีสานบ้านนาเฮาเลยพี่น้องซุปหน่อไม้ส้ม กินแกล้มกับทอดปลาค่อแห้งพี่น้องแซ่บๆผักหางนางหยางได้หลายเก่า แซ่บๆมาฝากพี่ต้นน้องครับพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากเจ้าน้อยพี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel วันน้ำเด้อครับผม ขอบคุณพี่น้อง ที่ติดตามชมบ่าวบ้านนาครับ ขอบคุณหมดทุกหม่องทุกบ่อนทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนากินหมู่มากกินหมู่สุภาพกราบขอโทษขออภัยหลายๆครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ